สวัสดีครับ วันนี้ มีเวลาว่างพอที่จะไปดูสถานที่ เพื่อเตรียมจัดงาน ของเพื่อนๆประจำปี 2563 ของกลุ่มพาณิชย์ทนปี 11 นะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะเข้าไปที่ ร้าน ดาวล้อมเดือนสักครู่ครับ ตอนนี้ผมวิ่งมา <coughs> ถึงเลี้ยวนะฮะ เข้าถนนราชพฤกษ์ นะครับ เลี้ยวแป๊บถึงแล้วครับร้านดาวล้อมเดือน นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปครับ ครับ ภายในก็มี ที่จอดรถ มาก พอสมควร นะครับ <coughs> ตรงนี้ ก็เป็น จุด open air นิดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ ก็มีเวทีเป็น open air นะฮะอันนี้ เดี๋ยวผมจะหาเจ้าหน้าที่ติดต่อดูนิดนึงว่าอยู่ไหมเอ่ย อันนี้เขาไปถ่ายกลางคืน อันนี้คือห้อง
ห้องเอค่ะห้องจัดเลี้ยงเอจัดเลี้ยงเอ
A นะครับห้องจัดเลี้ยง A
ค่ะข้าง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 นี่คือห้องบี
นะครับ ก็จะมีโต๊ะอยู่ที่จะ นั่งได้คือ
จัดใหม่ได้นี่เขายังไม่ได้จัดใหม่
3 นะฮะ
100 คนได้อยู่50 โต๊ะได้สบาย
นะฮะอันนี้คือมีเวที
อันนี้ก็มีแต่จัดไว้เล่นๆเฉยๆไม่ได้นั่น
มีที่วางอาหาร นะครับ อันนี้คือห้อง A
จ้ะ
อันนี้คือห้อง B นะครับ
จ้ะห้องบีก็จะไม่มีเวทีเดี๋ยวจะจัดข้างล่าง
นะฮะ ห้อง B ก็ไม่มีเวทีถ้าเป็นห้องแบบแบ่งแยกนะฮะ
ค่ะ
ก็จะแคบกว่าห้อง A นิดนึงแต
แค่กว่า
่
ค่ะ
ประตูสามารถเปิดทะลุกันได้นะครับในกรณีที่มีคน
ใช่แต่ว่าต้องรับที่ 200 กว่าคน
นะฮะ นะครับอันนี้ก็คือ ห้องที่ เปิดทะลุกันได้ A กับ B เหมือนกับครั้งที่แล้วที่ครั้งแรกที่เราได้มาพบปะสังสรรค์กันที่นี่นะครับ
แต่ว่าวันนั้นเด็กเขาจัดเป็นบุฟเฟ่ต์ เดี๋ยวเชิญทางนู้นพี่จะได้ไม่เลอะเท้า
นะอันนี้คือเราจะมาดู open air ได้ก่อนเลยครับ ดูเข้าจากข้างหน้า หน้าประตูมาก็เห็นเลยนะครับ นะฮะ นั่งแบบหายใจสบายๆ นะฮะนั่งแบบหายใจสบายๆใช่ไหมนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็ลมมาเย็นๆ
ถ้า100 คนเลยก็ ด้านหน้าเดี๋ยวยกให้
นะครับ
แบบนี้
ก็นั่งกันแบบเหมือนเรามานั่งทานอาหาร มาดินเนอร์กัน แยกไปถึงได้ริมนู้นเลย นะฮะ
ดูตรงนี้ได้ค่ะ แต่ถ้า100ก็จะตรงนั้นแค่ตรงนั้น ตรงนี้ก็จะคนอื่นคน
ก็ดูเป็นสัดเป็นส่วนไปดีอีกแบบหนึ่งนะครับ เผื่อจะมีดนตรีก็เอามาวางได้ กลางวันดีไหมครับ
กลางวันตรงนี้ร้อนค่ะ
กลางวันตรงนี้จะร้อนนะครับ
จะร้อนค่ะจะร้อนนิดนึง
นะฮะ
ถึงจะมีหลังคามันก็ร้อนแต่ว่ามันก็มีลมผ่านนะคะ
มันมีลมผ่านโชยๆแต่ว่าแสง
เฉยๆแต่ว่าถ้าแดดจัดๆก็ร้อนเหมือนกัน
มันก็จะลงมานะครับ
มันก็จะนั่งได้แถบเนี้ย
ก็จะนั่ง
แถบนี้กับบนเนี้ยแต่ถ้าตรงนั้น
ได้แถบทางด้านนี้คือจะร่มหน่อย
ร่มหน่อย
นะครับ แล้วก็
แล้วก็ข้างบน
ด้านบน
ตรงนี้ก็ได้2-3โต๊ะ
นะครับเห็นไหมตรงนี้ 1 2 3 4 4 5 โต๊ะตรงนี้นะครับ
คือนั่งได้ตามอัธยาศัยพูดง่ายๆค่ะ
แล้วก็ไปนั่งแถวหน้า
แล้วก็แถบนี้จัดเป็นแถบนี้ไป
นะครับ แล้วก็ทางด้านหลังนี่ก็
ตรงนี้จะร้อนนิดนึง
มันจะร้อนหน่อยนึง
แต่ก็มีราคาเหมือนกันแต่ไม่โดนร่มไม้
นะครับ นะ ต้องปลูกต้นไม้เพิ่ม
ตัดทิ้ง
<laughs> ครับก็มีพัดลมนะฮะ
พัดลมอยู่ตามห้อง
มีพัดลมแล้วใกล้ห้องน้ำ ใครอยากจะตีสนุกก็ตีเอานะครับ นะฮะก็อันนี้เอาไว้ให้ เพื่อนๆเป็น
มีโต๊ะเสร็จแล้วมีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆ
นะครับ จุดเลือก นะครับ จุดเลือกเอานะครับ
ห้องน้ำจะอยู่ใกล้สบายพี่
นะฮะ ใครจะลงไปแช่น้ำก็ลงไป